หาที่เงียบสงบเพื่อทำสมาธิ หลังจากนั้น หลับตาลงช้าๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ให้คุณผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน เริ่มตั้งแต่ศีรษะ หน้าผาก หว่างคิ้ว เปลือกตา กราม ลิ้น ต้นคอ บ่า ไหล่ แขน มือและนิ้วมือ ลำตัว แผ่นหลัง ต้นขา น่อง และปลายเท้า ให้คิดเสมอว่าการดึงดูดทำได้ง่ายเหมือนการหายใจเข้า ถ้าพร้อมแล้วให้นึกจินตนาการภาพตามคำพูดดังต่อไปนี้นะคะ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินทอง ตอนนี้ฉันสบายทั้งกายและใจ มีความสุขกับชีวิตในปัจจุบัน เงินและทองไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันรู้สึกขอบคุณเงินที่ฉันมี บรรยากาศรอบตัวฉันเป็นในแบบที่ฉันเคยต้องการ ทั้งบ้าน รถ ที่ดิน ทรัพย์สิน ข้าวของเครื่องใช้ รวมทั้งสังคม และตอนนี้สิ่งเหล่านั้นกลายมาเป็นของฉันทั้งหมดแล้ว ฉันมีอิสระทางการเงิน เงินวิ่งเข้ามาหาฉันอย่างไม่หยุดไม่หย่อน เป้าหมายชีวิตของฉันสำเร็จแล้ว ทุกสิ่งเป็นไปได้ เพราะฉันคือแม่เหล็กที่ดึงดูดเงินทอง ตัวเลขในบัญชีของฉันเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ฉันยิ้มต้อนรับความมั่งคั่งและร่ำรวยนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างได้มาอย่างง่ายดาย โดยที่ฉันไม่ต้องออกแรงเลยสักนิด เพราะฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินทองเหล่านั้น ให้เข้ามาอย่างมหาศาล และจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินทอง ตอนนี้ฉันสบายทั้งกายและใจ มีความสุขกับชีวิตในปัจจุบัน เงินและทองไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันรู้สึกขอบคุณเงินที่ฉันมี บรรยากาศรอบตัวฉันเป็นในแบบที่ฉันเคยต้องการ ทั้งบ้าน รถ ที่ดิน ทรัพย์สิน ข้าวของเครื่องใช้ รวมทั้งสังคม และตอนนี้สิ่งเหล่านั้นกลายมาเป็นของฉันทั้งหมดแล้ว ฉันมีอิสระทางการเงิน เงินวิ่งเข้ามาหาฉันอย่างไม่หยุดไม่หย่อน เป้าหมายชีวิตของฉันสำเร็จแล้ว ทุกสิ่งเป็นไปได้ เพราะฉันคือแม่เหล็กที่ดึงดูดเงินทอง ตัวเลขในบัญชีของฉันเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ฉันยิ้มต้อนรับความมั่งคั่งและร่ำรวยนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างได้มาอย่างง่ายดาย โดยที่ฉันไม่ต้องออกแรงเลยสักนิด เพราะฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินทองเหล่านั้น ให้เข้ามาอย่างมหาศาล และจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป ลืมตาขึ้นช้าๆ ทุกอย่างได้เกิดขึ้นจริงแล้ว จักรวาลได้มอบสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับตัวคุณ จงอ้าแขนรับและยินดีกับความมั่งคั่ง ความร่ำรวยที่คุณได้รับ